มาอยู่กับช่อง X นะครับ วันนี้เรามาเล่นเบเบดนะ ตัวที่ผมจะเล่นก็เป็น Lightning l drago ที่ผมใช้ part วิงไม่ใช่เพราะอะไรนะ อันนี้ part ของ Lightning มันแตก มันแตกมันสาสองส่วนแล้ว ก็เลยใช้ part ของวิง part วิงนี่มันก็แตกตรงนี้นะ แต่มันไม่มีผลต่อการเล่นอ่ะ คู่ที่เขาจะเจอก็มีอยู่ประมาณ กี่คู่ดิ เนี่ย เล่นสัก เท่านี้กันนะ มา มีนะมีที่เหลือด้วยแต่ผมไม่รู้เลยมันตัวซ้ำฮะ ลืมเอาอันนี้มาใส่ มา แล้วก็เอาตัว อ่ามันชื่ออะไรนะ ไอ้เนี่ยไอโบมันชื่ออะไรนะ <laughs> หนึ่ง ลืมชื่อละ ช่างมันเถอะมันเล่นไปเลย โอ้ย ตีออกนะไอไอโบไออะไรสักอย่างหนึ่ง เฮลเคเบกเออไอเหลืองเฮลเคเบกนะ โอ้ไลนิ่งหยุดเร็วมากแล้วโอ้ยแต่ไลนิ่งก็ชนะอยู่ดีนะ ต่อไปเอาเป็น แฟรงค์เลโอนนะ แฟรงค์เลโอนมาชุดเลย ไลนิ่งลงต่อ โอ้ยไลนิ่งโดนตีออกแล้ว นะ โอ้ยใส่ชุดพันกัน มาต่อไปเอาเป็นโอ้ยนั่งไม่ติดพื้น เอาเป็น เจจูปิเตอร์นะ สีมันไม่ตรง ไม่เป็นไรหรอก พอเล่นได้นะ โอ้ ไลนิ่งนี่ ตี เจดไม่ไปเลยนะ ใครหมดแรงก่อนครับ ใครเอ่ย เสมอฮะอ่ะเราเดี๋ยวเล่นใหม่ฮะ โอ้ย ตัวไหนจะชนะ <coughs> ผมมีสเลดขอไปด้วย เจนจูปิเตอร์ชนะครับผม อ่า ต่อไปเอาเป็น วิงเพกาซัสเจอกับไรนิ่ง โอ้ย ไลนิ่งตีรัวๆฮะ แต่ตีแทบไม่ไปฮะ ผมว่าเพกวิงเพกาซัสน่าจะชนะฮะ เฮ้ย ไลนิ่งชนะเฉย ต่อไปเจอกับ บิสติลิคอนโน ตัวนี้ คู่นี้ก็เล่นใช้มันใช้ได้ โอ้ย บิดตีแรงจังวะ ตีออกเลย ต่อไปก็ เจอกับ นาฬิกา บัตเซล โพเจียม โอ้ย โอ้ย อ่า นาฬิกาชนะฮะ ต่อไปก็เป็น เคสโคโต้ฮะ อุ้ย จะเอาเคสโคโต้หมุนซ้ายซะแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ ดีคนในบ้านเขาก็คุยนู่นนี่นั่นคุยเต็มไปหมดเลย อ่ะเสมอเดี๋ยวขอชุดใหม่แล้วกันฮะ คุยกันทั้งวันอะ <laughs> ไม่มีวันไหนเขาไม่คุยกันหรอกถ้าเขาไม่คุยกันก็น่าจะเป็นใบ้นะ <laughs> โอ้ย เคสโคโต้ตีเด่นไปเลยฮะ เคสโคโต้นี่แบบ ตีออกไปฮะโอ้โห เคสโคตีตีแรงอะ ต่อไปเอาเป็นเดี๋ยวอีกสองตัวท้าย เป็นไอ ตัวนี้ฮะ ดูโอยูเรนัสใช้ไว้บอล กับ ตัวไม่รู้อะ ใช้ไว้บอลเหมือนกัน บอกให้ผม ไม่ค่อยชอบไอ้สองตัวนี้แม่งวิ่งแรงเกินเดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดดูโอให้มันเป็นโหมดนิ่งๆกันนะ เวลามันแบบ ลงสนามไปใช่ไหมมันแบบมันจะได้ไม่แบบกระตุกกระตักนะ หรือผมจะเอาตัวนี้มาเล่นด้วยดิแต่ก็จะซ้ำมาดิงั้นไม่เล่นละ ดีละ มา เดี๋ยว เอา เอาเป็น อันนี้ลงก่อนนะ ดูโอยูเรนัสลงตามเลย โอ้ย เหมือน ไอ้นี่เหมือน ไลนิ่งจะหมดแรงอะหมดแรงด้วยมา ต่อไปก็ เออเอาเป็น ก็มีตัวเดียวไม่ใช่หรอวะ อ่ะหลุด เออผมขอชุดใหม่ก่อนเดี๋ยวเอาไลนิ่งลงก่อนไลนิ่งมันไม่ค่อยแบบมันไม่หมุนแรงขนาดนั้นอะ โอ้ย ว่าไปสองตัวนี้ก็ตีแรงตีมันนะ โอ้ย ก็ เดี๋ยวผมเอาคู่แถมให้ตัวนึงงานก็เป็น เจจูปิเตอร์กับ วิสยูนิคอร์นนะ คลิปมันแบบว่าอันสั้นไป ตอนแรกผมก็จะเอาไอ้ มันชื่ออะไรนะ ผมมันจะเอาตัวนี้มาเล่นด้วยแต่ที่ชุดผมมันแบบ โง่ๆมันพังอะ ซื้อมาวันเดียวพังอะ แบบมันต้องหมุนเข้าไง เนี่ยต้องหมุนเข้าอย่างนี้ใช่ไหม นะครับ อีกแป๊บเดียว โอ้ยเครื่องบินมา เดี๋ยวหมุนเข้าแบบเดียวนะ แล้วก็ชูดลงไป บางทีมันก็ล็อกไม่อยู่อะ เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันไม่ดึงกลับ ว่าผมซ่อมมันซ่อมไม่ได้นะ ไม่เป็นไร มา ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเอาอีกคู่นึงก็ได้ เงี้ยก็อันมานะ จบคลิปนี้มาขอบคุณครับผม